สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หอมแก้วจะพาไปดูน้องจันทิพย์เขากองข้าวนะคะ ไปห่อผ่อนเขานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนเอ่ย
ไปกองข้าว
<laughs> ไปกองข้าวนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูในนานะคะ
ผ่านได้หน้า ผ่านได้หน้าของเขา นอน
นี่นะคะ น้องจันทิพย์เขากำลังกองข้าวอยู่ค่ะ ว้าวว้าว บรรยากาศ ถึงว่า จังกัน เดี๋ยวแหลดหมาออกมาแล้ว ไปย่างยิงข้าวคืนนะกันนี่ ย่างเถอะย่างอีกคำเถอะ นี่นะคะ น้องจันทิพย์กับน้องอำนนท์ก็มาห่อผ่อนเขานะคะ ยังกองข้าวแบบสมัยก่อนอยู่นะคะ วันนี้ จะเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายดึงเชี่ย <laughs> นะคะหอมผ่อนข้าว กองไว้แบบนี้ส่วนผู้ชายก็ ช่วยกันหอบไปกองนะคะ ว้าว แดดเริ่มออกแล้วเมื่อกี้แดดไม่ออกนะคะ นี่มาดูวิธีห่อฝันเขาของจันทิพย์กับอำนน กันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือน้องจันทิพย์เองนะคะ นี่ทำเป็นแบบนี้แล้ว ผู้ชายเขาก็ มาหอบไปกองนะคะ ผู้หญิงก็เป็นคน ห่อฝันเขานะคะ นี่นะคะ ไปดูวิธีกองข้าวกันเลยค่ะ วิธีกองข้าวแบบโบราณแบบสมัยก่อนนะคะ ว้าวบรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นสบายมาก แดดก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่ก็ทำปลายมันนะคะ นี่เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ ทำตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แก้หอมะ อ๋อ กองเขาในนามันปอก ไปดูเขาทำปลายมันเลยค่ะ กองปลาย นี่นะคะ บันไดขึ้นแล้วก็ทำ ปลายมันนะคะปลายมันจะยากนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือ เอาน้ำนะคะนี่ทำปลายค่ะ กองปลายมันจะยากนิดนึงนะคะ <laughs> เหมือนเจ้าแหลดวนนี่กังกวนบ่นั่นเนาะ เลี้ยวแหลดออกแค่นี้ กองไปกองไป ใช่แล้วคนแก่เท่านั้นนะคะที่ทำแบบนี้เป็น กอยปลายมันนะคะ นี่นั่นก็จะเสร็จแล้วปลาย นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะวันนี้ สุดท้ายมันนี่จะยากนิดนึงนะคะ ว้าวผู้หญิงก็ ช่วยหอบนะคะ เพราะว่ามันจะเสร็จแล้วค่ะ ว่าหอมแก้วไม่ได้มาช่วยนะคะเพราะว่าไม่มีใครเอาเจ้าตัวเล็กค่ะ ตอนนี้ก็เอาเจ้าตัวเล็กมาด้วยนะคะแล้วก็มาถ่ายเองนะคะ นี่ผู้หญิงก็ช่วยหอบ มาใกล้ๆที่กองนะคะ
โอ้ไพ่จันดูขึ้นไปที่ไหนลูกนะ
ญี่ปุ่นเอาอ่ะ
น้ำไม่นานเนี่ยไปพุทธกันเลยแต่มาเพื่อ อ้าวใส่ข้าวหลงมา
นี่ก็เสร็จแล้ว ต้องไปอีกนาหนึ่งนะคะ มี3นาเลยค่ะวันนี้ พี่น้องกันหมดเลยนะคะ ช่วยๆกันทำค่ะ
อันหอยขาดอกมันบอกว่า
นี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กองข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาพักกิน ของกินนะคะ กินข้าวกิน ข้าวพื้นนะคะ ออกมาทางนี้ นี่
ก็แพงกันเลยก่อน
จะพักกินข้าวพื้นนะคะ
จ้าเลยทำที่เสียกินหมูมา
อ่ะแต่มันควายใจผีเนาะ
เอาหมูเจ้าใกล้ละ
ก็กำลังก็สั่งไปได้
จันติ๊บเหนื่อยไหม
พวกอะไรป้อเยอะ
เหนื่อยไหมน้องนนทิพย์
เหนื่อยมากเลยค่ะ
น้องอามนวลเราเหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อย
ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าน้องอามนวลเลย
แต่เราไปทำบ้าง
เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากว่ะเฮ้ยน้องจันทิพย์ไม่พูดเลย ซอยข้าวพื้นนะคะซอยข้าวพื้น
มาชวนจอมเราสุกกินนี่ก็ล่างหวานมันนะ อุ้มนั่นมีนะ
มีเหมือนกัน
เพชร เพชร
ผมมาเสียงแต่นั่นผมต้องใส่ไปตรงไหนเคยมาเคยใส่ตั้งเลยก็ ให้ขยะก็กินที่แกยี่ที่กินกระใส่มาละ
นี่ตอนนี้ก็พักกินข้าวพื้นนะคะ
บอกอ่ะ
เอาหนาหน้าน้นแรงนิด พอกินเราก็แรงเนี่ย
กินบากินยานี่กัน
กับผมสักขาขาย
โอ้โหที่โลกินข้าวคนนั้นว่า
เนี่ย
มาอยู่นั่นมา
ได้ใช่ไปเลยลูกชายยังไม่กินเลยค่ะ
โหลูกโหอ่ะโหอ่ะมาแล้วเนาะ มาไปเนาะมากินจ้า
ไอ้ช่างจ๋า ไอ้เหี้ยแบบบอกว่าไม่กินตั้งเนี่ย
นี่น้องจันทิพย์เขาก็ย้ายมากองข้าวอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้ๆวัดนะคะ ตรงนู้นเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ มากองตรงนี้อีกค่ะ ว่าหอมแก้วกลับบ้านแล้วนะคะ ต้องมาดูแลเจ้าตัวเล็กค่ะ ก็เลยไม่ได้ช่วยเขาเลย นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มาบรรยากาศดีมากเลย กองข้าวแบบสมัยก่อนนะคะ วิธีกองข้าวแบบวันปอกนะคะส่วนผู้หญิงก็ ห่อผ่อนข้าวเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ผู้ชาย ช่วยกันเอา ผ่อนข้าวมากองค่ะ ว้าว นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเลย กองข้าว วันป๊อกนะคะ